กล้องที่ถ่าย vlog ตัวเองได้ดี ถ่ายในที่แสงน้อยได้ดี ถ่ายรูปได้ดี วิดีโอไม่สั่น มีหน้าเนียน มี ไวไฟ ส่งเข้ามือถือได้ง่ายๆ คิดว่ากล้องตัวนี้จะมีขนาดเท่าไหร่ครับ เฉลยครับ มีขนาดเท่านี้เองครับผม ตัวเล็กมากๆเลยนะครับผม และเจ้าตัวนี้นะครับก็คือ ดี เจ ไอ Osmo Pocket สาม นั่นเองครับผม โดยเจ้าตัวนี้นะครับหนักเพียงแค่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า กรัมเท่านั้นเองนะครับ เบากว่ามือถือของเราอีกครับ และเปิดง่ายมากเลยนะครับ แค่เราขยับจอแบบนี้นะครับผม กล้องก็จะเปิดทำการได้ทันที แล้วเวลาจะปิดนะครับ เราก็แค่เอาจอกลับที่เดิมนะครับ กล้องก็จะปิด มาดูกันครับว่าตั้งแต่ปิดเนี่ยไปจนถึงเปิดพร้อมใช้งานเนี่ยใช้เวลากี่วิ ดูนะครับ หนึ่ง โอ้ยังไม่ทันได้นับสองเลยนะครับ เปิดใช้งานเรียบร้อยนะครับ ไวมากๆ และถ้าเกิดว่าเราอยากถ่ายแนวตั้งนะครับ เราก็แค่พลิกจอมาแบบนี้นะครับ แล้วกด continue นะครับ กล้องก็จะไม่ปิดนะครับ จะถ่ายแนวตั้งต่อได้ง่ายๆเลย ที่สำคัญนะครับผมเขาเป็นไม้กันสั่นมาให้ในตัวเลยนะครับ เรียกได้ว่าจะขยับยังไงนะครับผมมันก็ไม่สั่นนะฮะ เจ้าตัวนี้จะเหมาะมากๆนะครับสำหรับใครที่ชอบถ่ายวิดีโอนะครับ ไม่ว่าจะเป็นถ่ายวิดีโอลูกๆนะครับ หรือว่าจะเป็นถ่ายวิดีโอลงช่องของตัวเองก็สามารถทำได้ครับ เพราะว่าตัวนี้รองรับความละเอียดสูงสุดถึง สี่ เค เลยนะครับ ชัดแบบความละเอียดเหลือเฟือเลยครับ แล้วเขาก็มีโหมดติดตามใบหน้าด้วยนะครับ ไม่ว่าเราจะเดินไปตรงไหนเนี่ย กล้องก็จะทำการหันตามเราให้โดยอัตโนมัติเลย เหมาะสำหรับใครที่ชอบถ่ายรีวิวคนเดียว ในเซ็ต Creator ของเขานะครับ ผมก็จะมีตัวขาตั้งนะครับ แถมมาให้แบบนี้นะครับ พอติดเข้าไปแล้วนะครับ เราก็จะมีขาตั้งแบบนี้นะครับ แล้วก็จับใช้งานถนัดขึ้นด้วย แล้วเขาก็แถมไมค์ wireless มาให้อีกหนึ่งตัวด้วยนะครับในเซ็ต Creator บอกเลยว่าตัวนี้รับสัญญาณไกลเป็นร้อยเมตรครับเหมาะสำหรับตัดเสียงรบกวนโดยรอบครับไมค์ตัวนี้ เดี๋ยวลองไปฟังเสียงกันนะครับ มีทั้งแบบจากตัวนี้แล้วก็จากไมค์เลยครับ
นี่จะเป็นเสียงจากตัวกล้องเลยนะคะที่ไม่ได้ต่อไมค์แยกค่ะ แล้วเขาก็มีไมค์ wireless มาให้ด้วยนะคะ เอาไว้พูดระยะไกลค่ะ ไกลขนาดนี้ก็ยังได้ยินนะคะ คงไม่มีใครถ่ายไกลขนาดนี้นะคะ นิดนึงก็หน้าปากซอยแล้ว
และด้วยเซ็นเซอร์ที่ใหญ่ถึง หนึ่ง นิ้วนะครับ ทำให้คุณภาพของเขาเนี่ยดีกว่ามือถือมากๆครับ ถ่ายในที่แสงน้อยเนี่ยวิดีโอออกมาใช้งานได้สบายๆเลยครับ แล้วเขาก็ยังถ่ายรูปได้ด้วยนะครับ ไม่ได้ถ่ายได้แต่วิดีโอนะ ลองมาดูภาพที่ได้กัน ผมเคยเห็นช่องต่างประเทศนะครับ เขาเอาเจ้าตัวนี้ไปถ่ายรถขณะวิ่งอยู่ด้วยนะครับ เพราะว่าหัวของตัวนี้มันเป็นกันสั่นไงครับ ซึ่งปกติถ้าเราใช้กล้องถ่ายเนี่ย เราจะต้องขึ้นไม้กันสั่นแบบใหญ่หนักเป็นกิโลเลย แต่เขาใช้ตัวนี้ถ่ายจบเลย คือไม่ว่าคุณจะถ่ายคอนเทนต์อะไรนะครับ บอกเลยว่าเจ้าตัวนี้เอาอยู่หมดเลยครับ ใครที่อยากได้น้องตัวนี้นะครับ ผมก็สามารถจัดได้ที่ร้านกล้องสีชมพูซูมคาเมร่านะครับ